ข่าวชุมชนบ้านฉาง สนับสนุนโดย วงพาณิชย์ค้าของเก่า 0897548284 0814582825 อัชราบิวตี้ช็อป 0877902229 038 695 121
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทีมข่าวชุมชนบ้านฉางนะคะ ก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มารับชมภาพกิจกรรมในการปลูกป่านะคะ ในโครงการ สตรีไทยน้ำใจงามนะคะ อาสาปลูกป่านะคะ เฉลิมพระเกียรติค่ะ 81 พรรษานะคะ ในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ ณ เขาห้วยมหาดนะคะ ค่ะ และทางด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นภาพกิจกรรมนะคะที่เยาวชนและประชาชนนะคะ ในพื้นที่ได้มาร่วมกันในการปลูกป่าในครั้งนี้ค่ะ
ใด แล้วเราจะรออะไร จงเดินออกไปหาความสุข การที่เราเฝ้ารอความสุข เราได้ทำเวลาให้สูญเปล่า จากชั่วโมงเป็นวันเดือนและบางครั้ง
ดีค่ะ
ก็เป็นปี
ไม่ทราบว่าท่านมีจุดประสงค์ยังไงคะในการจัดงานในครั้งนี้
ค่ะ ในงานครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมพลังสตรีนะคะของทั้งจังหวัดระยองในการที่จะทำโครงการถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเราอะค่ะเพราะว่าด้วยพระองค์เนี่ยมีพระชนมายุครบ 81 พรรษาแล้วก็เป็นโครงการที่สตรีเนี่ย ร่วมใจกันที่จะถวายความจงรักภักดีโดยวิธีการของการดูแลรักษาป่าซึ่งเป็นปณิธานของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านเนี่ยตั้งใจในการที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยแล้วก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่จะสนองพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ มีประชาชนได้เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้มากมายเลยค่ะ
ค่ะก็คนทำงานดีใจค่ะแล้วก็ รู้สึกภูมิอกภูมิใจที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธุลีเล็กๆนะคะที่จะได้ ทำเพื่อพระองค์ท่านครั้งหนึ่งในชีวิตคิดว่าประสบนิกรชาวไทยทุกคนนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตถ้ามีโอกาสทำงานรับใช้พระองค์ท่านเนี่ยแม้แต่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิอกภูมิใจอะค่ะ
ขอขอบคุณคุณกนกพรปรัชญกุลมากเลยค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ว่าทุกทีไม่เคยปลูกป่าบนบกไงทุกทีจะปลูกป่าแต่ในทะเล วันนี้มีความรู้สึกว่าดีใจนะแล้วก็ปลาบปลื้มแล้วก็เห็นทุกๆคนมานะคะ ว่าพร้อมใจกันมาปลูกป่าในวันแม่ ก็มีความรู้สึกว่าดีๆมันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนคะช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
จากเทศบาลตำบลบ้านฉางค่ะ
จากเทศบาลตำบลบ้านฉางเหมือนกัน
ค่ะแล้วรับทราบโครงการนี้ได้ยังไงคะ
เป็นสมาชิกของ สมาชิกบทบาทสตรีจ้ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมอะไรของกลุ่มสตรีจะมาร่วมตลอดค่ะ
จริงๆอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนของบริษัทด้วยนะครับ ก็น่าจะสอดคล้องกับยั่งยืนปลอดภัยใส่ใจชุมชนของนโยบายของบริษัทจ้ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นมีถือถุงอะไรมาด้วยคะ
จริงๆก็เป็นถุงเป็นของที่ระลึกแล้วกันเนาะเป็นหมวกให้กับทุกๆคนที่มาร่วมงาน
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉาง ท่านสุชินภูหิรันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านมีจุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับก็คิดว่า จุดประสงค์เราคือเพิ่มต้นไม้ที่เรา เป็นพื้นที่ของเราในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านฉางเนี่ยในบริเวณเขาห้วยมหาดเนี่ยยังมีที่ว่างที่ไม่มีต้นไม้เนี่ยนะฮะ บางส่วนสวนป่าได้ปลูกแล้วและประชาชนมาร่วมปลูก แต่ตอนนี้เราได้ วันนี้คือเป็นวันเนื่องจากวันแม่ 12 สิงหาจะมาถึงเนี่ยเป็นการเทิดพระเกียรตินะฮะในการปลูกต้นไม้เพื่อ ให้ธรรมชาติเนี่ยมันอยู่กับเรานานๆนะครับ เพื่อเป็นแหล่งต้นน้ำของ เทศบาลตำบลบ้านฉางเรา
ค่ะ แล้วท่านมีความรู้สึกไงบ้างคะที่ประชาชนและรวมทั้งเยาวชนนะคะ ได้มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้มากมายเลย
ก็วันนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่ทุกคนให้ความสำคัญแก่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเราเนี่ยได้กลุ่มพัฒนาสตรีนะฮะโดยกองทุนพัฒนาสตรีจังหวัดระยองเนี่ยนะ ทั้งทสมนะฮะแล้วก็ชุมชน หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะฮะโดยว่าหน่วยงานทหารเนี่ยได้มา ร่วมทำกิจกรรมนี้นะครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแก่ ในหลวงแก่พระราชินีของเรานะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เรื่องราวเป็นร้อยเป็นพัน มีรอยยิ้มผู้คนและความหวัง อยู่บนทางถนนสายความสุขของเรา การที่เราเฝ้ารอ
ค่ะ ไม่ทราบว่าจุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
ครับก็เนื่องจากว่า ขณะนี้ จะใกล้ถึงวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะ ก็พระองค์จะมีพระชนมายุครบ 81 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคมที่จะถึงเนี้ยปี 56 เนี่ย แล้วพระองค์เนี่ยได้มีพระราชสวนีในเรื่องของการปลูกป่า การดูแลป่าให้การฟื้นฟูป่าให้กลับฟื้นขึ้นมาเนี่ย เพราะนั้น เราโดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะกองทุนพัฒนาสตรีเนี่ยแล้วก็ได้พยายามไปรวบรวม หน่วยทุกภาคส่วนประสานทุกภาคส่วนราชการเอกชน เข้ามาร่วมกันในการที่จะ รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่จะมาปลูกป่าเพื่อถวายให้กับพระองค์ ในเพื่อเป็นในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหานี้นะครับเป็น กุศลนะครับพระราชกุศลถวายพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ
หากเรารู้ ความสุขของเรานั้นคืออะไร หากเรารู้ ความสุขนั้นมีจุดหมายอยู่ที่ไหน หากเรารู้ ความสุขอยู่บนหนทางเส้นใด แล้วเราจะรออะไร จงเดินออกไปหาความสุข การที่เราเฝ้ารอความสุข เราได้ทำเวลาให้สูญเปล่า จากชั่วโมงเป็นวันเดือนและบางครั้ง ก็เป็นปี การที่เราเฝ้ารอความสุข มันยิ่งทำให้เรานั้นทุกข์ใจ ว่าทำไมความสุขมันยังไม่มา ถึงเราสักที วันนี้ลองออกไปหา
ในส่วนของข้าราชการนะคะ มาช่วยอำนวยสะดวกนะคะ ในการปลูกป่าค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าขุดไปกี่หลุมแล้วคะ
ห้าครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ
แล้วมีความรู้สึกไงคะที่เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกป่าในครั้งนี้
ก็ เต็มใจมาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ภูมิใจนะ ก็ดีใจที่เห็นคนไทยเรายังรักที่จะปลูกป่ามากันเยอะแยะเลย เราก็ดีใจ
ก็มีความคิดว่าเป็นแหล่ง ที่จะให้ สิ่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อ ปลูกต้นไม้เยอะๆจะได้ซึมซับสิ่งแวดล้อมกินสิ่งที่ อากาศเป็นพิษได้ ให้อากาศแถวๆนี้จะดีขึ้นเป็นโซนเป็น ทัศนียภาพที่ดี
นี่ก็คือภาพบรรยากาศในการปลูกป่านะคะ ในโครงการสตรีไทยน้ำใจงาม อาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 81 พรรษา ในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ค่ะ ณ ป่าเขาห้วยมหาดนะคะ ค่ะท้ายนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมและติชม ข่าวชุมชนบ้านฉางได้ทาง YouTube โดยการพิมพ์คำว่า ข่าวชุมชนบ้านฉาง หรือทางเคเบิลทีวีระยองนะคะ ก็สามารถรับชมได้ทางช่อง ระยอง Channel 2 ค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถกดไลค์แฟนเพจ Facebook ได้ที่ข่าวชุมชนบ้านฉางค่ะ ดิฉันปาริชัดป้องเศษและทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง ก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยิ้มผู้คนและความหวัง อยู่บนทางถนนสายความสุขของเรา